เอ่อสำหรับใครไม่รู้ว่า Game นี้มันคืออะไร ผมจะเล่าให้ฟังง่ายๆแล้วกัน เป็น Game แนวเอาชีวิตรอดจากสงคราม เราจะได้รับบทเป็นชาวเมืองที่โดนลูกหลงจากสงครามครั้งนี้ และในช่องผมก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับ Game นี้ไปแล้วสามารถไปกดดูกันได้นะ ถือว่าครั้งนี้เปิดเป็นซีรีส์ใหม่เลยอยากให้ทุกคนเข้าใจนะว่ามันคือ DLC เวลาในการเล่นมันก็ค่อนข้างน้อย แต่ก็พยายามเอาเนื้อหามาให้เยอะๆ มันจะได้ดูสนุก <coughs> และยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ This War of Mine ตอนคำสัญญาของพ่อ กูจะแอคเสียงหล่อไปทำไมเนี่ย ประวัติของครอบครัวนี้ก็อาศัยอยู่ด้วยกัน สาม คน แต่ช่วงที่เกิดสงครามกับหนีไม่ทันทำให้ต้องติดอยู่ในเมือง แต่แล้วบาบาร่าผู้เป็นแม่ก็ต้องมาล้มป่วยในสภาพที่เมืองกำลังชิบหายไปหมด สุดท้ายหล่อนก็ต้องมาจากไป จากเหตุการณ์สุดน่าสะเทือนใจของเอมิเลียทำให้เอมิเลียเกิดการช็อกไม่พูดตัดขาดจากทุกสิ่ง และสิ่งที่สำคัญหนูน้อยนี่ก็ต้องมาล้มป่วยอีก หรือคนที่ดูน่าจะปกติที่สุดก็คืออดัมผู้เป็นพ่อ วันแรกก็ให้กำลังใจกันและกันถึงแม้จะเป็นฝ่ายที่พูดคนเดียวก็เถอะ ช่วงแรกก็ไม่มีอะไรมากครับ คุยเศษบ้านตัวเองหาของ ขอทบทวนระบบนิดหน่อยเล่นนานแล้วก็ลืมไม่ใช่เรื่องแปลกอะไหนๆก็เป็นช่วงหาของก็ขอบอกไปก่อนแล้วกันว่ามันมี สาม ตอนนะ ฝากกดติดตามด้วยอันนี้ อี พี แรกชอบเยอะก็มีกำลังใจทำอะผมเลือกที่จะ craft โต๊ะ craft ก่อนจะได้ craft ชะแลงและที่ขุดทำให้ craft ก็ สนุกจังเว้ย ปกติเวลากลางคืนมันเป็นเวลาหาของแต่เรามีเด็กที่ป่วยอยู่ที่บ้านปล่อยให้อยู่คนเดียวมันก็อันตรายอ่ะก็ทำได้แต่นอนเฝ้าไข้ไอ้หนูนี่อย่างเดียว วันที่สองก็เริ่มต้นด้วยการไปขอความช่วยเหลือจากสัญญาณวิทยุฮัลโหลใครก็ได้ช่วยกูด้วยลูกก็ป่วยอ๋อครับหาของคือไม่อยากจะพูดนะว่าทางคลิปเนี่ยตัดออกไปเยอะมากเลยโดยเฉพาะไอ้การรู้เนี่ยนอนติดเตียงมาหลายวันไม่ได้กินอาหารเดี๋ยวก็ได้นอนแห้งแน่บ้าโคตรโชคดีมีคนผ่านมาหาเราพอดีเราก็ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ถ้าเราไม่ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านนี่ลูกเราก็เตรียมลาโลกได้เลยสุดท้ายเพื่อนบ้านก็ยอมช่วยระหว่างหาของในบ้านผมก็เจอตุ๊กตาเอามาให้เอมิเลียได้กอดจะได้ไม่เศร้าโอ้ยกูคิดถูกหรือเปล่าเนี่ยที่เล่น Game นี้มาไหนๆก็เล่นแล้วลุยเว้ยอู้สหายเพื่อนบ้านมาบ้าและครั้งนี้มันก็เอายามาให้ครับของฟรีไม่มีจริงก็ต้องแลกกับมันนั่นแหละถ้าไม่แลกก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหกูแค่เอาขวดเดียวมึงรีดกูขนาดนี้เลยเหรอโอเคอย่างน้อยก็ดีหน่อยได้ยาตกดึกก็เหมือนเดิมครับไปไหนไม่ได้ก็เฝ้าไข้กันต่อไปมีคนมาหน้าบ้านเราอีกแกอ่าไอ้นี่พี่ชายเราเองครับเหมือนจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่แต่ก็มีข่าวดีมาถึงหูใครมีลูกหลานอยู่กับตัวเองก็จะได้สิทธิ์หลบหนีก่อนแน่นอนว่ามันไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเอมิเลียป่วยหนักก็จะให้ออกจากบ้านเหมือนฆ่าตัวตายไปเปล่าๆอ่ะจบสนทนาด้วยไม่ดีสักเท่าไหร่ก็ต้องจำใจแยกกันอยู่
แม้ชีวิตได้ผ่านเลย
เฮ้ยใครมันร้องวะเปิดวันมาเจอข่าวร้ายเราเฝ้าไข้อย่างเดียวจนไม่ได้พักทำให้ต้องสลบไปความชิบหายก็พาลูกเราไปไหนไม่รู้แต่ก็เจอเบาะแสสำคัญเลย <laughs> ไอพี่ชายตัวร้ายก็คือมึงเองเลยถ้าให้เริ่มสืบก็ควรจะไปบ้านพี่ชายก่อนน่าจะดีเอ่อทั้งบ้านไม่มีใครเลยครับบังเอิญเจอจดหมายสำคัญขอยารักษาพี่ชายเราก็ยิ่งใจบุญอยู่ไปดูที่ร้านยาก็ไม่เสียหายอะไรโอ้ขอบคุณครับสำหรับของโอ้แม่สาวน้อยครับได้แล้วเว้ยจุดหมายต่อไปก็คือร้านยาเหมือนตอนนี้เราตามหลังมันไม่ไกลก็ส่งสืบกันต่อไปหลักฐานสำคัญก็เจอลูกสาวเคยมาที่นี่เออมันทำผมอึ้งไปเลยวะคนที่นอนแห้งอยู่ก็เป็นพี่ชายเราเองครับชิบหายแล้วเป้าหมายเราไม่ใช่พี่ชายแล้วแล้วมันใครวะเนี่ยส่งสืบบอกว่าน่าจะโดนลักพาตัวไปที่โรงเรียนแล้วประเด็นคือที่โรงเรียนน่าจะมีคนหลบกันเพียบก็ไปสิครับไดอารี่ที่รักวันนี้สงบสุขความชิบหายไม่อยู่มัน เข้าไปไงวะ
วันที่ผ่านมาไล่จุดหมาย
อืมไอ้นี่ก็ร้องเพราะนะช่วงเช้าก็เป็นตอนชิวๆครับไม่มีอะไรก็ข้ามไปตอนกลางคืนเลยผมเลือกที่จะไปหาของที่ซากบ้านแถวๆร้านยามันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกครับโอ้ผมเลยชอบจริงๆเวลาเห็นของพวกนี้มันกำลังเข้าบ้านเราอะโอ้โหแย่แล้วทั้งหิวทั้งเหนื่อยเดินขาลากไปสิระหว่างทางที่เดินอยู่ก็อยากจะแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆซีรีส์ที่ผมกำลังทำอยู่คือ Assassin's Creed ฝากไปกดดูกดไลค์หรือจะเม้นก็ได้ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะจบการโฆษณาเฮ้ยแสงสว่างมีจริงตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาผมก็งงว่ามันจะเข้าบ้านฝั่งนั้นยังไงวะและนี่ก็คือคำตอบที่ผมได้แม่สาวน้อยพี่มารับแล้วจ้า spoil ก่อนเลยถ้าผมไม่ได้กับดักหนูนี่ช่วยนะอดตายไปนานแล้วผมตัดสินใจที่จะกลับมาบ้านพี่ชายอีกครั้งเพื่อมาเอาอาวุธที่เหลืออยู่แต่ไอ้ฟากกูไม่ได้เอาแฉลงมาวันที่แปดเช้าวันสดใส <laughs> ขโมยขึ้นบ้านกูอีกไอ้ อย่างน้อยก็ขโมยของที่เราไม่ค่อยใช้ก็ถือว่าดีไปหงุดหงิดกับเวลาที่เสียไปและขโมยที่แอบขึ้นบ้านลงกับใครไม่ได้ก็ต้องมาลงกับเฟอร์นิเจอร์นี่แหละเฮ้ยไอ้เวรเอ้ยสับแม่งพอรู้ว่ามันได้ไม้ฟืนรู้งี้ก็สับทั้งบ้านเลยแล้วกัน
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่
พอแล้วจะฟังอะไรนักหนาใจจริงก็ไม่อยากจะไปหรอกแต่เห็นบอกว่ามีอาวุธนี่ก็ไปสักครั้งก็ไม่เห็นเป็นไรของมึงมีแค่นี้นะไอ้สัสสงบสติอารมณ์อัพโต๊ะคราฟแล้วก็ไปปิดช่องโจรกันดีกว่าเออมีคนมาบ้านโอเคกำลังลงไปนะโอ้ยกูเหนื่อยถือว่าครั้งนี้มีของน่าซื้อเยอะมากแต่สิ่งที่ผมอยากได้มันไม่มีขายอะสิ
อะไรเหรอ ความรัก
จริงๆขอสารภาพเลยผมมารู้สึกตัวอีกทีว่าผมโง่มากตามจริงมันให้เราไปสืบที่โรงเรียนแต่ผมก็เอาแต่หาของอะไรนั่นเพราะในใจก็กลัวว่าจะไปไม่รอดอ่ะผมจะขอพูดแบบเร็วๆเลยแล้วกันตกเย็นวันนี้ผมเลือกที่จะมาปั๊มเก่าที่จริงมันก็ไม่ได้เก่าหรอกเพราะมันโดนสงครามมันเลยเก่าอ่ะสวัสดีวันที่สิบวันนี้ก็เพิ่งจะเข้า quest หลักผมก็เจอเบาะแสเต็มไปหมดก็ถามชาวบงชาวบ้านแถมโดนด่ากันมาอีกสุดท้ายก็ต้องกลับไป loop เดิมฟาร์มของจนเพลินลืม quest ตัวเองไปอีกแกลืมง่ายจริงๆลืมแม่งทุกอย่างยกเว้นลืมเธอโทษโทษอยู่ดีกูก็พูดอะไรเนี่ยแอบไปอ้วกได้นะไม่ว่าอันนี้เสี่ยวจริงผมได้กลับมาที่โรงเรียนอีกรอบเผื่อจะมีคนรู้ว่าเห็นลูกเราที่ไหนก็เป็นในลุงนี่แหละครับที่รู้แต่ลุงแกก็ไม่ได้บอกข้อมูลอะไรให้เรารู้อะไรสักอย่างแถมให้เราเลือกอีกว่าถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลก็ต้องเอาเนื้อสามชิ้นมาแลกไอเวนเอ้ยทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับลุยเลยคือมันต้องการสามกูมีสองแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาเนื้อหนูให้ลุงแกเขาแดกไปเลยไม่รู้จะโชคดีไปไหนพี่เทรดของก็มาเสริมเนื้อถึงที่ไม่พลาดครับกูขี้เกียจวิ่งไปมาแล้วอ่ะเอาไปมึงบอกกูมาให้หมดนะถ้ากักกูฟรีคิกหน้ามึงแน่ลุงแกก็บอกว่าคนรูปร่างคล้ายเราอุ้มไปที่โรงพยาบาลเก็บผลผลิตแป๊บนึงถ้าวันไหนไม่มีอะไรเป็นพิเศษก็ใช้พลังตัดต่อนะเอาเป็นว่าทุกคนเข้าใจตรงกันวันที่สิบสี่ผมมาตามที่ลุงแกเขาบอกก็เลยถามคนนั้นคนนี้ประตูอะไรอะทำไมใช้แฉลงวะเฮ้ยมันยิงกูกูทำอะไรผิดอะ ลองกลับไปดูฟุตที่แล้วก็เข้าใจทันทีเลยว่ามันไม่ใช่ประตูมันคือกล่องเก็บของโถ่เอ้ยก็ไอคอนมันอยู่ใกล้ๆประตูกูนึกว่างัดประตูนี่หว่ามันจบเร็วไปลีลีลีเพื่อความเร็วก็ speedrun ละกันผมไม่โกงอยู่แล้วความชิบหายก็เซหายเขาให้ไปอยู่หิมะเขาอีกไอเวนเอ้ยที่นี่ก็เป็นที่อันตรายถ้าเกิดไม่ระวังก็โดนยิงตายแน่เฮ้ยเชี่ยมึงไม่เห็นกูไม่เห็นกูขอความรักบังตามึงอ่าเฮ้ออื มมันคือตายแล้วไปเกิดใหม่ได้ใช่ไหมเอาหน่าผมรู้นะว่าทุกคนให้โอกาสตื่นจากความตายภาพตะกี้เป็นแค่ฝันร้ายคนเรานี่ก็เนาะโดนเทซ้ำๆก็ยังไม่ไปไหนตั้งตารอทำไมมาเลยครั้งนี้กูไม่พลาดแน่เฮ้ยมันมาแล้วเออสวัสดีครับพี่ผมกลับบ้านก่อนนะครับไม่น่าเชื่อเลยกูรอดได้ไงวะวิ่งสวนอย่างกับเป็นเพื่อนอ่ากว่าจะเข้า quest หลักได้หลักฐานสำคัญครั้งนี้ก็เจอเสื้อของลูกเราครับประเด็นคือทำไมมันมาอยู่ที่ใครก็ไม่รู้มึงมาคุยกับกูหน่อยสิคุยไปคุยมามันก็บอกได้เสื้อมาอีกทีขอคืนนะครับคุยกับคนนี้ก็ตกลงปรงใจก็ไม่ได้ก็ต้องไปคุยกับคนใหม่เด็กๆในกระเป๋าก็เยอะมากขอไปเก็บก่อนละกันเดี๋ยวค่อยมาใหม่ตัดกลับมาก็เจอหมอประจำที่นี่ก็ถามสักหน่อยว่าได้เสื้อมายังไงหมอแกก็ให้ไปถามอีกคนแต่อีกคนโดนทหารจับตัวไปแล้วก็ต้องไปถามยามเฝ้าตึกแกก็บอกว่ามีร้านอะไรไม่รู้ใกล้ๆนี่แหละแต่ถ้าเกิดไปก็เอาตัวเองไปเสี่ยงตายเมื่อพูดมางี้นะใครจะไปสนล่ะครับก็ไปเลยคืนของวันที่ยี่สิบสามบ้านเมืองชิบหายแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วแต่เฮ้ยทำไมตัวกูอยู่ๆมันก็วิ่งเข้าไปวะไอเวรเอ้ยเมาลั่นทำให้ต้องเสียเวลาไปฟรีๆเลยก็ต้องกลับมาที่เดิมในวันถัดไปแต่ก็ไม่เหลือใครอยู่แล้วพอมาดูชั้นใต้ดินก็ทุกอย่างมันสายไปแล้วครับคนที่เราต้องมาตามหาก็โดนฆ่าตายจุดหมายต่อไปก็คือโบสถ์ครับก็รีบไปเลยเออสงครามจบลงแล้วครับถึงเราจะไม่รู้จริงๆว่าลูกเราไปไหนใครลักพาตัวไปผมจะบอกความจริงให้รู้กันต่อจากเมื่อกี้ถ้าเราช่วยชีวิตหมอคนนั้นได้มันก็จะแนะนำให้เราไปที่โบสถ์เหมือนกันเหมือนกับจดหมายที่เขียนเมื่อกี้พอมาถึงโบสถ์ก็ต้องมาเจอกับการสังหารหมู่คนตายก็เต็มทางเข้าโบสถ์เราเลยต้องไปถามคนที่อยู่แถวนี้ซึ่งก็เป็นหลวงพ่อถามไปถามมาบรรยากาศในการคุยมันโคตรแปลกเดินมาจนถึงหลุมฝังศพผมอยากจะให้ทุกคนอ่านเองดีกว่า คือถ้าให้เข้าใจง่ายๆ คือเราเป็นโรคครับ มันก็เป็นโรคที่เกิดจากเรื่องเลวร้ายทางใจ ทำให้เราทำใจไม่ได้ทั้งที่สูญเสียไปแล้ว จะให้เข้าใจง่ายๆอีกก็คือโรคปฏิเสธความจริงไม่ได้ และนี่ก็คือ ห้า ชั่วโมงใน This War of Mine DLC คำสัญญาของพ่อ จะมีอีก สอง ตอนนะครับ อย่าลืมติดตามด้วย เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในการผจญภัยครั้งหน้า บาย